Khon Kaen City is the official administrative district of Khon Kaen Province's Transportation, Medical, Industrial and Economic Administration. The government center is the area where the operation of the system is fully controlled.
เมืองขอนแก่นเป็นเขตการปกครองอย่างเป็นทางการของการปกครองคมนาคมในการแพทย์อุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ราชการเป็นส่วนพื้นที่ที่มีการควบคุมการทำงานของระบบอย่างที่สุด
สวัสดีทักทายค่ะ เอลล่าเอลล่าแฟนเพจขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะ ช่วงแรกก็ได้ทำความรู้จักกับอ่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ของขอนแก่นไปแล้วเนาะทุกคนทีนี้แม่ก็จะนำพาเพื่อนๆไปดูวิววิวมุมสูงนะคะ แม่ถ่ายจากโรงแรมนะคะ ตึกแม่อยู่ชั้น ยี่สิบ เนาะไปดูวิวมันชั้น ยี่สิบแปด นะทุกคน แล้วก็ถ่ายวิวมุมสูงนะคะ ในโรงแรมเขาก็จะมีสกายวอล์กให้ไปถ่ายนะ แต่ว่ามันร้อนมากได้ไปถ่ายแค่แบบว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกดินหรอกถ่ายได้แป๊บเดียว ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณของห้องพักเรานี่แหละก็คือเขาจะเปิดผ้าม่านออกมา มันก็จะเห็นแบบมุมกว้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสกายวอล์กแล้วก็มีกระจกยื่นออกไป แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้เดินไปนะคะ มันร้อนมากน้องเอ็นล่าบอก no no ไม่เอาเลยค่ะ หน้านี้แดงมากสงสารลูกนะคะ ถ่ายแป๊บเดียวแล้วก็พากันกลับเข้าห้องค่ะ ห้องเขาก็โอเคทุกคนมันคือมันเย็นสบาย เมื่อวานนี้มันร้อนมาก ร้อนจริงๆ วันนี้เรากลับมาบ้านกันแล้วนะคะ เปิดแอร์แบบว่า ยี่สิบ ยังไม่เย็นเลยค่ะทุกคนวันนี้โอ้โหปวดหัวมาก แต่ว่าเรานอนกันอยู่ในโรงแรมมันไม่รู้สึกว่าร้อน พออยู่ในโรงแรมเย็นๆหน่อยเราก็นั่งแท็กซี่นะคะ มาเดินห้างกัน เออมันก็เลยไม่ร้อนนะคะทุกคน แต่พอเรากลับมาบ้านเราเปิดประตูออกไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยอู้ยร้อนมาก เพราะว่าเราอยู่ในห้องกันนะคะ เปิดแอร์มันก็ยังพอโอเคช่วยได้เนาะที่เราถ่ายภาพนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ช่วง
สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบ สิบแปดนาฬิกานะคะ ดูสิมันยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ โอ้ยแต่ว่าร้อนจริงๆ นี่นี่เริ่มมืดมานิดนึงนะคะ ก็สวยอยู่ทุกคน เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยัง support และรับชมกันนะคะ คือช่วงนี้ก็แม่จะยุ่งหน่อยนะคะ จะไม่ได้ตามกลับทุกบ้านต้องขออภัยนะ เดี๋ยวกลับนอร์เวย์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะ